ตกตะลึง นี่โรงเรียนหรือค่ายกักกันเยาวชน กักกันนักโทษ ฉาวรายวันฉาวไม่หยุดจริงๆ กับสารสาสน์ราชพฤกษ์จากกรณีมีการทารุณกรรมเด็กเล็กที่โรงเรียนสารสาสน์ ล่าสุดมีกรณีใช้ถุงดำคลุมหัวเด็กเล็ก ด้านผู้ปกครองลั่นเอาเรื่องจนถึงที่สุดไม่มีการยอมความ น่าแปลกที่เรื่องราวเหล่านี้ถูกเก็บซ่อนเร้นไว้ได้อย่างไรภายใต้การบริหาร ในรั้วโรงเรียน นี่แค่โรงเรียนเดียว ที่ มีปัญหาให้พบเห็น ปัญหานี้เป็นเพราะปัญหารายบุคคลของคุณครู หรือเป็นเพราะภายใต้การบริหารที่ขาดจิตสำนึกของผู้บริหาร เน้นการขยายเชิงปริมาณแบบไร้คุณภาพ ผลจึงปรากฏการให้เห็นเป็นแบบนี้ เรื่องราวการฉาวรายวันฉาวไม่หยุดของโรงเรียนสารสาสน์ โดยเฉพาะที่สาขาราชพฤกษ์ เมื่อวานนี้มีข่าวที่สาขา ร่มเกล้า มีครูโหดทำร้ายร่างกายบีบคอกระชากแขนตีเด็กอนุบาล มาวันนี้ มีข่าวเรื่องราวของ การทำร้ายการทารุณกรรมเด็กเล็กมาวันนี้ใช้ถุงดำคลุมหัวทุบตีจับขังถังขยะ เรื่องราวดังกล่าวในโลกออนไลน์สื่อหลายสำนักได้นำเสนอข่าวดังกล่าว กรุงเทพธุรกิจบอกว่าสารสาสน์เจออีกครูโหดครูอิงใช้ถุงดำคลุมตัวเด็กทุบตีจับขังถังขยะมีคลิปล่าสุดโผล่อีกรายหนึ่ง ทุบตีเด็กเพราะร้องไห้ไม่หยุดแถมจับขังในถังขยะ กระปุก ดอทคอม บอกว่าสารสาสน์ราชพฤกษ์ฉาวไม่หยุดครูต่างชาติชี้หน้าด่าเด็กครูจุ๋มอยู่ด้วย ช่องสาม ไทยแลนด์นิวบอกว่า ครูโรงเรียนฉาวทำร้ายเด็กไม่เว้นระดับเด็กเนสเซอรี่ โอ้ อ่านข่าวพวกนี้แล้วหดหู่จังเลยว่า นี่มันอะไรกันประเทศไทยที่ที่ปลอดภัยที่สุดของเด็กก็คือบ้านและโรงเรียน วันนี้เด็กถูกทารุณกรรมอย่างเหลือเชื่อ การใช้ถุงดำไปคลุมตัวเด็กเล็กๆมันจะมีผลต่อจิตสำนึกเขาไปอย่างยาวนาน เด็กคนนั้นจะหวาดผวา จะฝังใจถึงการถูกทารุณกรรม ผลที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจ สิ่งเหล่านี้ใครจะไปเยียวยาพวกเขา เรามีรัฐบาลที่ต้องดูแลประชาชนคุ้มครองประชาชน กระทรวงศึกษาที่ต้องดูแลและทำให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัย แต่ปล่อยให้เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เรื่องราวดังกล่าววันนี้สื่อออนไลน์ได้รายงานข่าว ในข่าวสดเป็นคลิปที่เกิดขึ้น เรื่องราวของฉาวรายวันครูสารศาสตร์ราชพฤกษ์ใช้ถุงดำคลุมหัว พ่อแม่ผู้ปกครองรั่น พ่อแม่ที่ไหนจะรับได้รั่นไม่ให้อภัย เดี๋ยวเราจะไปดูข่าวข่าวก่อนนะครับ แล้วจะไปดูคลิปว่าเรื่องราวนี้เป็นมาอย่างไร สนุก ดอท คอม บอกว่า โผล่อีกแก๊งครูสารศาสตร์ราชพฤกษ์ใช้ถุงดำคลุมหัวนักเรียน เด็กร้องไห้ ครูยืนหัวเราะ เมื่อวันที่สองตุลาคม สองห้าหกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พ่อสะเทือนใจเห็นคลิปแก๊งครูสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ใช้ถุงดำคลุมตัวลูกชายชั้นเนอร์เซอรี่เด็กร้องไห้ แต่ครูยืนหัวเราะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่สองเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม พร้อมด้วยพ่อแม่ผู้ปกครองหลายรายเดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดกับครูประจำชั้นครูพี่เลี้ยง ของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ พร้อมขอดูกล้องวงจรปิดจากเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของสภ.ชัยพฤกษ์ ที่เป็นภาพขณะครูอิงครูพี่เลี้ยงกำลังใช้ถุงดำคลุมหัวน้องวินอายุสองขวบหกเดือน นักเรียนชั้นเนอร์เซอรี่ห้อง เอ โดยมีครูประจำชั้นคือครูแพรวและครูพี่เลี้ยงอีกคนในห้อง ยืนดูหน้าตาเฉย ซึ่งคลิปนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับพ่อแม่และคนที่พบเห็นเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่คิดว่านอกจากครูจุ๋มแล้วยังมีครูคนอื่นๆอีกหลายคนที่ทำร้ายเด็กอนุบาล ไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กเนอร์เซอรี่ซึ่งเป็นเด็กเล็กก่อนชั้นวัยเรียน นายอดิศักดิ์อายุ สี่สิบสาม ปี พ่อของน้องวินกล่าวว่า พบคลิปทำร้ายลูกชายสามครั้ง ครั้งแรกจับเด็กลากและตีจนร้องไห้ไม่หยุด เขาอาจจะรู้มุมกล้องจะเห็นภาพบริเวณอยู่ใต้กล้อง เหตุการณ์ต่อเนื่องคือเขาเอาถุงดำคลุมตัวน้อง มีคนทำสองคน คนอื่นเห็นก็หัวเราะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าคิดอะไรกันอยู่ มีอีกวันหนึ่งเจอเหตุการณ์หลังเลิกเรียนน้องโดนจับทุ่มกับพื้นกระแทกลงไป แล้วล็อกคอจากด้านหลัง กดให้นอนลงกับพื้นโดยเอามือปิดหน้าหรือปิดปากไม่แน่ใจ เอาเข่ามาล็อกตัวน้อง ซึ่งเป็นภาพเพียงสองวัน น้องอยู่แค่เนอร์เซอรี่เองน้องไม่เคยบอกอาจจะเพราะไม่รู้ว่ามันคือความรุนแรง คนที่ทำคือครูอิงและครูแพรวผมไม่รู้ว่าเขาอาฆาตอะไรขนาดนั้น เคยเห็นร่องรอยแต่ไม่คิดว่าครูทำคิดว่าเด็กเล่นกันแกล้งกัน เคยเห็นรอยช้ำ แต่ไม่เคยถ่ายรูปเพราะไม่คิดว่าลูกโดนทำร้าย ภาพที่เห็นในคลิปมีครูแพรวกระชากหัวลากตัวไปมามีตีด้วย ส่วนครูอิงใช้ถุงดำคลุม อีกคนที่ช่วยกันไม่ทราบว่าชื่ออะไร นั่นคือข่าวของสนุก ดอท คอม เดี๋ยวเราไปดูคลิป ที่ผู้ปกครองไปแจ้งความจากคลิปของ ข่าวสดออนไลน์กันนะครับ ในคลิปดังกล่าวหลังจากได้โพสต์ไปแล้วมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆนานา อาทิความคิดเห็นเช่น ยิ่งขุดยิ่งเจอความแย่สงสารสุขภาพจิตเด็กที่โดนทำจริงๆ เห็นใจผู้ปกครองทุกคน ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยแย่มากๆอีกท่านหนึ่งบอกว่าถ้าคลิปเหล่านี้ไม่ถูกเผยแพร่ออกมาเด็กๆที่ไร้เดียงสาจะโดนอะไรอีกเยอะเลย เอาผิดครูแบบนี้ให้ถึงที่สุดไปเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองทุกท่านครับ อีกท่านหนึ่งบอกว่า ขออธิบายหน่อยนะครับอย่าเรียกว่าครูเลยครับเพราะคนเหล่านี้ไม่มีใบประกอบวิชาชีพมันผิดกฎหมาย และครูที่เขาเรียนวิชาชีพโดยตรงมาจะโดนเหมารวมไปด้วย ครูที่จบวิชาชีพโดยตรงที่เรียนและซึมซับเขาจะไม่ทำแบบนี้กับเด็กครับช่วยแก้ด้วย อีกท่านหนึ่งบอกว่านี่มันค่ายนรกกักกันสัตว์หรือยังไง ใครยังอยากส่งลูกหลานไปผจญภัยก็เอาเหอะ เสียค่าเทอมระดับเคมบริดจ์แต่บริหารโคตรโรคจิตวิตถารคุณภาพชีวิตดีดี อีกท่านหนึ่งบอกว่า มันหายตัวล่องหนขอให้หน้ามันชัดๆหน่อยอย่าให้มันมีที่ยืนในประเทศไทยดีออกอย่าให้เจอกูขอกระโดดใส่ก่อนเลย อีกท่านหนึ่งบอกว่า ผลของการขูดหินปูนได้ครูมาตรฐานเดียวกันหมดทั้งโรงเรียน ท่านต่อไปครับ น่าสงสารเด็กๆที่ต้องไปเจออะไรแบบนี้สุดๆสังคมต่ำทรามแม้แต่สถานศึกษายังมีเหตุการณ์เลวๆแบบนี้ของคนที่ชื่อว่าเป็นผู้ดูแลเด็ก และเด็กๆเรียกว่าครู อีกท่านหนึ่งครับโรงเรียนหรือโรงฆ่าสัตว์ ไม่มีใจรักไม่มีความเมตตาเด็กๆแล้วไปทำหน้าที่ ที่ต้องใช้ความอ่อนโยนได้ยังไง โรงเรียนเป็นพื้นที่แรกของชีวิตซึ่งต้องทำหน้าที่สอนให้เด็กๆเหล่านี้เป็นคนดีมีความสุภาพอ่อนน้อมมีความเสียสละโอบอ้อมอารี เด็กๆก็เหมือนผ้าขาวพวกคุณไม่น่าเอาสีดำไปป้ายในใจเด็ก การกระทำแบบนี้ไม่สมควรเป็นครูเลวจริงๆ ผู้ปกครองอย่ายอมนะคะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดจะได้เป็นตัวอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆที่ไม่เป็นข่าวด้วย ฟังเรื่องทั้งหมดแล้วก็สะท้อนใจว่า สังคมไทยเราเป็นอะไรไปแล้วนี่ สังคมอำนาจนิยมการใช้อำนาจข่มเหงรังแกผู้ที่อ่อนด้อยกว่า กระทำกันจนกระทั่งเป็นเรื่องปกติ จนกระทั่งคนที่เรียกตัวเองว่าครู ยืนหัวเราะชอบใจ ที่มีการแกล้งเด็ก เอาถุงดำคลุมหัวจับไปขังในถังขยะ นี่เราปล่อยให้สังคมมันป่วยถึงขนาดนี้ได้อย่างไง วันนี้เด็กๆเด็กอายุสองขวบหกเดือนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ปกป้องตัวเองไม่ได้ ถูกกระทำแบบนี้ มันป่วยตั้งแต่เจ้าของโรงเรียน เน้นการขยายโรงเรียนขยาย ปริมาณ และมาภาคภูมิใจกับปริมาณแบบนี้ คุณคือฆาตกรโรคจิต รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาซึ่งต้องทำหน้าที่กำกับดูแล ทำให้พื้นที่โรงเรียนเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเด็ก แต่ผลที่เกิดขึ้นมันคืออะไร นี่คือความล้มเหลวอย่างถึงที่สุด สิ่งที่เราพบเห็นนี้เป็นเพียงปรากฏการณ์เกล็ดน้ำแข็งเล็กๆบนภูเขาน้ำแข็ง เราไม่รู้ว่ามีเด็กอีกนับสิบนับร้อยนับพันที่ถูกกระทำแบบนี้อยู่ที่ไหนบ้าง ในสังคมซึ่งใช้อำนาจนิยมแบบนี้กับเยาวชน การทุบตีเด็ก การก้อนผมเด็ก การกระทำต่างๆนานา ถ้าเป็นประเทศที่เจริญแล้ว คนที่กระทำเหล่านี้ต้องถูกดำเนินคดี ถูกถอนใบอนุญาตห้ามประกอบอาชีพนี้ แต่ในประเทศไทยเด็กไม่มีหลักประกัน ไม่ได้รับการคุ้มครองและดูแล วันนี้ที่กลุ่มนักเรียนเลวออกมากระทำ เรียกร้อง สิทธิเสรีภาพของเด็ก วันนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นศักราชที่จะต้องสังคายนาทั้งกระบวน สังคมได้เวลามาถึงต้องมาทบทวนกันแล้วว่าเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลกอันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter รวมถึง YouTube เป็นภารกิจของคนไทยที่รักประชาธิปไตยทุกคน และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ